หนึ่งผลิตภัณฑ์บ้านเฮานั้นภูมิใจกู้คน หนึ่งในตำบลหมู่เฮาผู้คนช่วยกันพัฒนา ผลิตสินค้าขึ้นมาให้มันก้าวหน้าสู่ระดับสากล
หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบล
กลุ่มเรือนกะลา
จังหวัดพิจิตร
เนื่องด้วยในพื้นที่มีวัตถุดิบ เช่น กะลามะพร้าว เป็นจำนวนมาก เป็นจุดเริ่มต้นให้กลุ่มนำเอาทรัพยากรที่มีค่าในท้องถิ่นมาแปรรูป
ผ้าไหมมัดหมี่ จังหวัดขอนแก่น จากศิลปะการทอผ้าพื้นเมืองที่นิยมทำกันมาช้านานตั้งแต่บรรพบุรุษ สู่งานฝีมือการทอผ้าคุณภาพดี ประณีต และลวดลายที่สวยงาม เป็นสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อของจังหวัดขอนแก่น ผลิตภัณฑ์โอท็อปน้ำพริกไข่เค็ม ทางกลุ่มนำไข่เค็มและน้ำพริกมาแปรรูปให้เข้ากันได้อย่างลงตัว ทำให้เกิดสินค้าที่มีคุณภาพ รสชาติอร่อย ซึ่งสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับทางกลุ่มได้เป็นอย่างดี
ผลิตภัณฑ์เครื่องจักสานหวายและไม้ไผ่ กลุ่มจักสานไม้ไผ่จังหวัดอ่างทอง มีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ซึ่งได้มีการสืบทอดกันมาเป็นรุ่นๆ และได้มีการพัฒนารูปแบบขึ้นมาเรื่อยๆ กระทั่งปัจจุบันได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้มีความทันสมัยมากขึ้น ทำให้ทุกวันนี้มีผู้สนใจในผลิตภัณฑ์เป็นจำนวนมาก
ผลิตภัณฑ์เข็มกลัดผีเสื้อจากผ้าไหม จังหวัดกาฬสินธุ์ สินค้าโอท็อปที่มีความละเอียดอ่อนและสวยงาม เป็นสินค้าที่ทำขึ้นมาด้วยความใส่ใจ และตกแต่งอย่างประณีต เหมาะกับเป็นของขวัญให้กับคนสำคัญ หรือของที่ระลึก โดยทำจากฝีมือของสมาชิกกลุ่ม ไม่ได้ใช้เครื่องจักร
ผลิตภัณฑ์กระเป๋าจากต้นไหล จังหวัดอุบลราชธานี เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปที่ทำมาจากต้นไหล มีคุณภาพดี คงทน และลวดลายที่สวยงาม ทำให้ผลิตภัณฑ์กระเป๋าจากต้นไหล เป็นที่ต้องการของตลาดเป็นจำนวนมาก
ห้า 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 แลคตาซอยห้าบาท ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิ ตร ปริมาณครับกล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มดี เด็กไหนก็ชอบ ดื่มแลคตาซอย และตาซอยห้าบาท